อ่านี่ขออนุญาต คือ ภาพ ที่นายสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสงกรานต์ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ ร้านนะครับ เอกสารก็แรกนี้ นะครับ ครับ นี่ในห้องคาราโอเกะ ตอนนี้ นี่ท่านกำลังร้องเพลง ถ้ามัน แก้ววายนะครับ ก็ขออนุญาต ส่งให้ท่านกฤษณพงศ์ กันชัยจิตนะครับซึ่งเป็น ผู้การจังหวัดสันติบาล กองร้องทุกข์ครับ ครับว่าผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยคุณจี ติวุตานนท์ มีร้อยเวร โดยคุณจิรพลติวุตานนท์และผม คุณจิรพลเนี่ยเป็นบิดา ผู้ตายไปร่วมงาน เลี้ยงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วติดโควิด สิบเก้า ถึงคือสามคนเนี่ยตายและติดทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยเนี่ยห้าสิบห้าคน นะครับ บิดาของคุณณัฐพลผู้ตายก็เลยไปแจ้งความเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม ผมก็ไปแจ้งความด้วยนะครับและปรากฏว่า ท่านครับ ให้สำเนาบันทึกประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นไม่ควรที่จะ วันแล้วเขาบอกว่าต้องขออนุญาตผู้กำกับเราก็เซ็นชื่อ ทำหนังสือขออนุญาตผู้กำกับ ก็เลยต้องออกจากโรงพักสุโขทัย ในวันนี้ครับจึงมาส่งหนังสือถึงท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งท่านกำลังปฏิรูปตำรวจท่านถือว่าเป็นตำรวจที่มีคุณธรรมมีธรรมะ จึงขอให้ท่านเนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการสอบสวน กรณีที่ ร้อยเวรไม่รับ และ ทันทีทันใดหลังจากที่ร้อยเวรได้ลงชื่อใน ลงชื่อวนแล้วนะครับผมก็ให้การเรียบร้อยแล้วคุณจีรพลติวุตานนท์ก็ให้การเรียบร้อยแล้ว จึงขอเรียกร้องให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับหนึ่ง การแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนายสมศักดิ์เทพสุทินดังกล่าวพนักงานสอบสวนได้ดำเนินได้รับคำกล่าวโทษ ผลตามกฎหมายแล้วหรือไม่ และได้มีเลขคดีอาญาที่เท่าไหร่รับคำกล่าวโทษวันใด วันและเวลาที่ผมไปแจ้งความคือวันที่สิบห้าตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกานะครับสองการไม่รับคำกล่าวโทษออกเลขคดีทันทีของพนักงานสอบสวนเป็นการปฏิบัติที่มิชอบด้วยกฎหมายและผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่อย่างไร สาม การไม่ยอมมอบสำเนาบันทึกประจำวันให้แก่ผู้กล่าวโทษในทันที ที่การปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและระเบียบราชการหรือไม่ และจะดำเนิน และวินัยกับพนักงานสอบสวนอย่างไร ก็คือพันตำรวจโทนิพนธ์เขียวเรืองเนี่ย ต้องขออนุญาตพันตำรวจเอกศิรพงษ์เกิดคุณากร ซึ่งเป็น ผู้อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเพื่อขออนุญาตเป็นการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและระเบียบหรือไม่ ถ้าไม่ชอบจะดำเนินการลงโทษอย่างไร ห้า ขอให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแจ้งผลการตรวจสอบเบื้องต้นภายในเจ็ดวัน เพื่อจะได้นำไปใช้เป็นหลักฐานประกอบการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ผมมายื่นหนังสือถึงสุวัฒน์เนี่ยเพราะมีความหวัง เพราะว่าท่านเป็นตำรวจที่ ด่างพร้อย นะครับและเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามกฎหมายผมเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองสมัย ไม่เคยพบว่าการแจ้งความที่โรงพักใดพนักงานสอบสวนจะไม่ให้สำเนา ใบแจ้งความกับผู้เสียหาย อยู่ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักรซึ่ง ดังกล่าวนั้นเป็นการที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้คือวันที่ผมไปยื่นถึงร้อยเวรร้อยเวรนั่งอยู่ข้างในนะครับนี่คือคุณธีรพลติวุตานนท์และนี้ผม เป็นพ่อของผู้ตายนะครับ ผมมีหลักฐานว่าเนี่ยครับนายสมศักดิ์เทพสุทินจัดงานรดน้ำสงกรานต์โดยมีนิกุลณัฐพล คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับไม่ใส่หน้ากากอนามัย และไม่ใส่หน้ากากอนามัยทั้งตอนจัดรดน้ำสงกรานต์ตอนจัดปาร์ตี้และร้องเพลงคาราโอเกะ นี่คือพนักงานสอบสวนที่ไม่ออกไปปจวให้กับผมและบิดาผู้ตายนะครับ สุโขทัยนะครับพันตำรวจเอก ชื่อ เมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ตรงที่แจ้งความนะครับที่โรงพักสุโขทัย ผมไม่อยากเชื่อว่า ร้อยเวรเนี่ยไม่ให้สำเนาใบแจ้งความอันนี้ผมก็ มอบหนังสือที่ผมเขียนนะครับพร้อมกับถุงผ้าให้กับร้อยเวร อันนี้คือตัวจริงครับผมก็ขออนุญาตให้ท่านท่านลงสแตมป์รับนี้นะครับแล้วก็อันนี้สำเนาสำเนานี้เดี๋ยวลงที่ของผมนะครับ ก็
ตลครับว่าเขามีเหตุผลอะไรครับครับเราก็จะเสนอตามท่านผู้บังคับบัญชาครับแล้วก็ ส่วนเหตุผลหรือว่าข้อเท็จจริงยังไงเนี่ยก็อยู่ที่การตรวจสอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยปกติเนี่ยต้องให้ทันทีใช่ไหมครับเมื่อชาวบ้านไปแจ้งความถูกต้องไหมครับ
ก็ผมก็ เดี๋ยวต้องดูข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
ครับว่ายังไงครับ
ครับคือข้อเท็จ
ครับ
จริงก็ไปแจ้งความ แล้วก็ร้อยเวรก็สอบสวน มีการ
น่าจะแจ้งภายในเจ็ดวันที่ที่ท่านขอ
อะไรนะครับ ครับครับอ๋อเดี๋ยวท่านจะแจ้งภายในเจ็ดวันนะครับ
ใช่ไหมภายใน ทางทางตร
ครับครับครับ
จะแจ้งภายในเจ็ดวัน
ทีนี้มีการลงลายมือชื่อทั้งผู้เสียหายทั้งร้อยเวรอะไรเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าไม่ให้สำเนาบันทึกประจำวัน ทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ และอยากให้คุ้ม ในการปฏิบัติหน้าที่ ครับ
อันนี้ได้ได้ทวง ถามหรือยังคะที่ไปแจ้งว่าหมายถึง
เราทวง ได้ครับเลยต้องมามาแจ้งที่ท่านสุวัฒน์นะครับ และถ้าถ้าท่านสุวัฒน์ถ้ายังไม่คืบหน้า ผมก็เตรียมที่กฤษณพงศ์ผมก็จะไปยื่นถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธาน ประธานกร
กตลครับ
กตรโอเคครับก็ท่านเป็นประธานกตรก็จะไปยื่นถึงพลเอกประยุทธ์ต่อไป แต่ถ้าท่านสุวัฒน์แจ้งแล้วผมก็ ก็โอเคก็เข้าใจ แต่ว่าถ้า ไม่แจ้งมาเราก็ไปยื่นกับนายกต่อ อันนี้ตัวจริงนะผมขอสำเนาคืน
ได้ครับอ่าเดี๋ยวเอ่อพี่ให้ลูกน้อง
เชิญสแตมป์